Fireboy นะคะสำหรับพีพีค่ะคุณผู้ฟังมีหลายเพลงนะพีพีเขาก็ ถ้าเราเรียกบิวกินเราก็จะฮิตเลยอะ
จีน จีนเรียกแต่น้องแบม
เราก็เรียกตามแบมไปเลยทีเดียวแต่เราจะเอ่อโดน โดนคนไม่เข้าใจละ
ครับ
พี่พี่พี่เปิดเพลงเขาขนาดนี้แต่จริงๆเวลาเราพูดบางทีเราเรียกบิวกินพีพีบางทีเป็นชื่อคู่อะ
ใช่ ๆ
บางทีมันก็เป็น เรานึกถึงคนหนึ่งเราก็นึกถึงคนหนึ่งนะนะคะก็เรียกได้ว่าความประทับใจก็ผ่านไปเรียบร้อยสำหรับคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาวันนี้ตรงกับวันฮาโลวีนของฝรั่งซึ่งแน่นอนคนไทยไม่เคยทิ้งเรื่องของการเฉลิมฉลองภาคอะไรก็ตามถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เราก็คุยกันเรื่องว่าวันนี้วันฮาโลวีนนะ เวลาที่แบบแต่งตัวผีกันวันนี้นะ จะขึ้นรถอ่ะอย่าใช้คำว่าทุกคนขึ้นรถ
อืม
เดี๋ยวมันจะได้ปุบปับรับโชคได้เพื่อนร่วมโลกในสถานะอื่นขึ้นไปด้วยคุณผู้ฟังก็เลยบอกว่าเคยจอดรถที่วัดตอนจะกลับมีหมามารอข้างประตูอ่ะ <laughs> เลยแกล้งพูดว่าไปไปขึ้นรถแล้วนึกขึ้นได้เลยบอกไม่ให้ไปไม่ให้ใครไปทั้งนั้นเห็นปะเขาก็เรียกว่ารู้ทันอ่ะมีไหวพริบอ่ะทันใช่ไหมพี่กวง
ใช่คิด นึกขึ้นได้อืม
ดีว่านึกทันใช่ไหมนิดเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
ครับ
คุณผู้ฟังเราไม่รู้หรอกหรือคุณอยากเจอล่ะถ้าคุณอยากเจอ
ก็ลองดู
ลองใช่ก็แค่ขับรถไปกลางคืน
ครับ
แล้วไปตรงไหนก็ตามแล้วก็พูดเลยว่าอ้าวพวกเรา กลับบ้าน
อือฮึ
ลองดูว่าหลังจากนั้นชีวิตเราจะเป็นยังไง
ครับ
ถามว่านี่งมงายไหมไม่
อืม
เราเป็นวิทยาศาสตร์มากถามว่าเป็นวิทยาศาสตร์ยังไง <coughs> ให้คุณทดลองไงคะ
ใช่ครับ
ถ้าคุณอยากรู้
ต้องพิสูจน์ นั่นคือวิทยาศาสตร์
ถูกต้องเราตั้งสมมติฐาน
อืม
และเราก็ทำการพิสูจน์และเราก็จดว่าสิ่งที่เป็น ภาคบังคับเรามีอะไรบ้างตัวแปรหนึ่งแล้วก็ใส่ตัวแปรไปเปลี่ยนวัด
อืม อา ๆ อืม
เปลี่ยนประโยค
เปลี่ยนเวลา
ถูกต้องเอาวันพระหรือวันโกน
อืม อืม อา
ถูกไหม
ใช่ครับ
เราก็ต้องทำไปถ้าคุณอยากจะเจอถูกไหมพี่กวง
ต้องครับ
ชีวิตเราดูมีอะไรไม่ทำแบบไม่มีอะไรให้ทำเยอะ
อา งานอดิเรก คิดเสียว่าเป็นงานอดิเรก
การพิสูจน์ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะคืนนี้คุณผู้ฟังบางคนบอกว่าเอ่ยชื่อเลย
ใช่ครับ
ก็เออก็ใครจะขึ้นรถก็เฮ้ยพวกไม่เออไม่ใช่เฮ้ยพวกเราอะ
อืม
เออกวงอ่านไปขึ้นรถ
อืม อะไรอย่างงั้น
จบที่ตรงนั้น
ครับ
ไม่เชื่อนะคะแต่อย่าซ่า <laughs> เพราะถ้าอยากซ่าเชิญตามสบายวันนี้เต็มที่กันเลยครับพี่น้องไม่มีใครห้ามแต่เนี่ยเพราะว่าไปอ่านเจอ
ใช่
The Matter เมื่อกี้คุยกับตะกวง
ครับ
เขาบอกว่าโลกมีเวลาเพียงเจ็ดชั่วโมงในการหยุดเชื้อซอมบี้ นักวิจัยมหาวิทยาลัยที่ประเทศฟินแลนด์เขาคงว่างมากจำลองสถานการณ์เชื้อซอมบี้ระบาดเราก็เคยดูหนังซอมบี้กันอยู่
ใช่ครับ
หลายคนดู Train to Busan เนี่ย
ใช่ครับ
อันนั้นคือซอมบี้ปะ
ซอมบี้ครับ
แล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงอะไรนะ ที่แบบซอมบี้ในวังอ่ะใช่ไหม
อา ใช่ ๆ
อันนั้นก็เป็นเขาเรียก Kingdom ปะ
อา ใช่ Kingdom ครับ
เออแล้วทำไมเราอยู่เราเรียกว่าซอมบี้ในวังเออบางทีภาพจำมันเป็นอย่างนั้นถูกไหมหลายเรื่องนะที่เป็นซอมบี้อ่ะพี่โกคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
มันมีเยอะเลยแบบเยอะเลยทีเดียวที่เป็นซอมบี้ถูกไหม
ใช่ครับ
ฝรั่งอะ Walking Dead ปะ
Z ไง
ใช่ไหม
ที่ Brad Pitt อะ ที่เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยภาพเนี้ย
อ่า
อืม
แล้ว Walking Dead ด้วย ปะ
World War Z อืม
Walking Dead ก็ใช่
ใช่ครับ ใช่เลยออริจินเนาะ
ใช่ไหม มันเยอะมากอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่า ถ้าคนหนึ่งกลายเป็นซอมบี้แล้ว อันนี้เขาพาดหัวไว้นะ การป้องกันการติดเชื้อ การกักกันเมือง และการฆ่าซอมบี้ทุกตัวหลังเวลาผ่านไปเจ็ดชั่วโมงแล้ว เป็นเรื่องยากมาก
อืม
ถ้าเราดูจากสถิติในหนัง การแพร่กระจายของการเป็นซอมบี้มันเร็วปะ
เร็วมาก
จากคนหนึ่งสู่คนหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าอ้อมเป็นอ้อมไปติดเชื้อมา
อือฮึ
แล้วกวงกับอ้านปลอดภัย แต่อยู่ๆอ้อมมากลายพันธุ์เอาตอนเนี้ยในห้องจัด
ครับ
กวงโดนแน่นอน
แน่นอน
ถูกไหม
ครับ
และอ้านก็จะโดน แล้วก็จะเป็นทั้งตึก
อืม
ในเวลาไม่น่านานป่ะเพราะถ้าพระพี่กวงเป็น
ไม่น่าหรอก
พี่กวงไปเจออ้านก่อน
อืม
อ้อมโซซัสโซเซไปโดนห้องข้างๆ
อืม
กระจัดกระจาย
ใช่ครับ
แป๊บเดียวอ่ะ มันจะนั่นใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
และถ้าเราต้องอยู่ร่วมพื้นที่กับซอมบี้คุณทำไง คุณอยากจะเป็นซอมบี้หรือคุณหนีปัญหาตายดีกว่า
น่าจะเริ่มจากการหนีก่อน
อ่ะ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์
อืม
ซอมบี้บุกจริง
อืม
คุณคิดว่าคุณเลือกจะทำอะไร
อืม
ระหว่างหนีโคซุคุซุนหนีไปเรื่อยๆ กับสองตายหนีปัญหาเอาจริง อันนี้ไม่ได้แบบชวนคนไปตายนะ
อืม
แต่หมายถึงสถานการณ์แบบเนี้ย
ครับ
ใช่ป่ะ หรือผึ่งผายเลยว่าเอามาวะ
ลองไหม?
มากัดกันเลยมา เอาอย่างไง
อืม
อ่ะคุณผู้ฟังเลือก ระหว่างนี้ให้คุณจินตนาการแล้วก็เลือกเอา มันเป็นวันที่เราคุยกันเรื่องนี้ได้
ใช่ครับ
เราไม่ได้คุยเรื่องความตาย
ใช่ๆ
เราคุยเรื่องเกินจริง
อืม
เกินจริงอยู่แล้ว
เนาะ
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เราคุยเรื่องเกินจริง แต่เรากำลังจะให้คุณผู้ฟังเอาไว้คิด และส่งมาบอก แต่อีกสิ่งหนึ่งที่กำลังจะพูดไม่ใช่เรื่องเกินจริง แล้ววันนี้มึงพูดกับเพื่อนเองว่า นี่ไงจำได้ไหมวันนั้นที่คุยกันเรื่องเอ็ดชีแลนและจำได้ไหมเรื่องบัตรเครดิต ยู โอ บี ที่เขาโทรมา เพราะฉะนั้น confirm ยืนยันใช้บัตรทันที เพราะเขากลับมาอีกแล้ว พร้อมกับสิทธิพิเศษดีๆ จากธนาคาร ยู โอ บี สำหรับผู้ที่ถือบัตรเครดิตและบัตรเดบิตของ ยู โอ บี ล่าสุดนะคะเพิ่งประกาศอย่างเป็นทางการว่าธนาคาร ยู โอ บี เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการในการจัดคอนเสิร์ต Ed Sheeran Mathematics Tour ในระดับภูมิภาค ทั้งประเทศไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย และอินโดนีเซียใน สี่ ประเทศนะคะคุณผู้ฟัง ให้เหล่าแฟนๆ ของ Ed Sheeran ที่ถือบัตรเครดิตและเดบิตของ ยู โอ บี ทั้งหลาย คุณเตรียมตัวเป็นเจ้าของบัตรชมคอนเสิร์ตใน สี่ ประเทศก่อนใครนะคะ ในรอบ ยู โอ บี Presale ซึ่งรอบ Presale บัตรแสดงคอนเสิร์ตในประเทศไทยจะเริ่มเปิดจองตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าพรุ่งนี้นะคะ วันพุธ หนึ่ง พฤศจิกา จนถึง น็อกรอบค่ะ เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันศุกร์ที่ สาม พฤศจิกตามเวลาในประเทศไทย ซึ่งดิฉันภูมิใจมากที่ฉันพูดข้อมูลนี้โดยแบบ ไม่ต้องเปิดดูเลย ดิฉันบอกกับเพื่อนว่าเกียมตัวนะคะ ความพิเศษนี้เฉพาะผู้ถือบัตรเครดิตและเดบิต ยู โอ บี จากประเทศไทย สิงคโปร์ มาเล อินโดนีเซีย และเวียดนามเท่านั้นนะคะ คุณผู้ฟังต้องบอกไว้ก่อน รวมไปถึงผู้ที่ถือบัตรเครดิตและบัตรเดบิตซิตี้ในประเทศไทยด้วย ใครยังไม่มีบัตรเครดิตและเดบิตของ ยู โอ บี นะคะ แนะนำให้คุณรีบไปสมัครบัตรกันไว้เลยนะคะ ช้าหมดอดชมคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ เพราะ บัตรมีจำนวนจำกัด ใครมาก่อนได้สิทธิ์ก่อน คุณสามารถเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ ที่เว็บไซต์ ยู โอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และ Facebook ยู โอ บี กันได้เลย เป็นไงจ๊ะ เรื่องแบบนี้แน่นอน ดิฉันจำแม่น ดิฉันถึงขั้นคุยกับเพื่อน เพราะให้เขาอะไร เตรียมตัวค่ะ กด presale พรุ่งนี้นะคะ
ครับ
เตรียมตัวให้ดีนะคะ ชีวิตของการกดบัตรค่ะ
ถูกครับ
แต่ไม่งั้นก็ประหยัด เราจะประหยัดค่าเครื่องบินไง
ถูกต้อง
เดี๋ยวถ้าเขาเล่นเมืองไทยถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
เราจะประหยัดค่าเครื่องบินขึ้น นอกจากคุณอยากไปเที่ยวว่าจะไปไหนอ่ะคุณผู้ฟังส่งข้อความมาซิถ้าคุณเจอซอมบี้
อือฮึ
คุณคิดว่าคุณจะจัดการอย่างไร ใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยคุณผู้ฟังบอกว่าเคยได้ยินว่าอเมริกาเขามีระเบียบไว้แก้ไข
จริงเปล่านี่
ระเบียบเรื่องอะไรวะ
เรื่องซอมบี้อะเหรอ?
เรื่องซอมบี้เหรอบ้าบอจริงเหรอบางคนบอกว่าสัญชาตญาณมันบอกให้หนีสัญชาตญาณมันบอกให้หนีสัญชาตญาณคุณผู้ฟังดีเพราะสัญชาตญาณอ้อมบอกว่ากัดลิ้นอ้อมเป็นคนเอะอะมีปัญหาอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
กัดลิ้นหนีปัญหาตลอดเลยนะพี่กวงคุณผู้ฟังกลัวใครจะไปดีไหวว่าไอ้พวกเกินจริงอะสมมติเจอยักษ์ที่มีเขี้ยวแบบตำนานไทยอะลอยมาอย่างเงี้ยแล้วจะมากวาดเราไปกินเหมือนในแบบแบบหนังตอนเช้าช่องเจ็ดอะ
อา ๆ ๆ ๆ
สู้เหรอ
หนีสิครับ
กัดลิ้นเลย
หนีก่อนสิ
อ๋อคุณหนีก่อนอ้านหนีหรือกัดลิ้นเป็นอ้านอ้านหนีเหรอกัดลิ้นอ่านอ้านหนีทำไมมีอ้อมใจสอบแค่นี้วะอ้อม
คุณกัดลิ้นน่ะ คุณมั่นใจใช่ไหมว่าจะตาย <chuckles>
ว่าตายเออคือเวลาดูในหนังเขาบอกกัดลิ้นแล้วมันตายเอาจริงกัดลิ้นน่าจะไม่ตายแล้วน่าจะอยู่ตาเหลือกเลยนะทรมานแล้วก็เป็นซอมบี้ผีปากลิ้นปลิ้น
อืม นั่นน่ะสิ อืม ลำบากอีก พูดก็ไม่ได้ ชุ
หรือเราต้องใช้หลักการเดียวกับหนังผีตอนนี้
กลั้นหายใจ นั่นมันผีจีน
ด่าแต่ซอมบี้ด่าไม่แคร์
อ๋อ อืม นั่นน่ะสิ
อ่ะคุณผู้ฟังบอกว่าถ้าผีดิบมากัดเราเราก็กัดมากัดกลับไม่โกงตายเป็นตายค่ะเพราะวิ่งหนีไม่ไหว
นี่ นี่เขา นี่โทรทันผีกัดอย่ากัดต่อหรือเปล่าครับ?
อ่าดึงดึงอย่างนั้นไปในขณะที่บางคนบอกว่ายิงค่ะเขาคนไทยจับซอมบี้กินเพราะน้ำจิ้มซีฟู้ดว้าบางคนบอกหนีก่อนนะทำใจยอมแต่แรกไม่ได้ทุกคนดูใจสู้มากเลยอ้อมยอมใจจริงๆ
New